สวัสดีครับ ผมจะสอนวิธีนั่งสมาธิที่ทุกคนใช้ได้ แม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันเองนั่งสมาธิไม่ได้ วิธีแบบนี้ใช้ได้นะครับ ทำง่ายๆนะครับ นั่งที่พื้นก็ได้ ที่เก้าอี้ก็ได้นะครับ แล้วนั่งตรงนะครับ สบายแต่ไม่ใช่สบายมากเกินไป เริ่มสังเกตการหายใจเข้าออกนะครับ สังเกตที่บริเวณจมูกก็ได้หรือที่ท้องก็ได้ครับ สังเกตหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่เราจะควบคุมการหายใจของเรา แค่หายใจตามปกตินะครับ สังเกต หายใจเข้า หายใจออกนะครับ เราฝึกแบบนี้มันง่ายนะ แต่ภายในไม่กี่วินาที เราจะเริ่มคิดเรื่องอื่น ใช่ไหม เราจะเริ่มคิดอ๋อพรุ่งนี้มีประชุมเราจะคิดเรื่องนั้น เมื่อมีสติ จิตของเราจะกลับอยู่กับการหายใจอีกนะครับ อีกแป๊บเดียวเราจะเริ่มคิดอ๋อเมื่อวานเราทำอะไรผิดบ้าง รู้สึกผิดก็ได้ แต่เมื่อมีสติเราจะปล่อยเรื่องนั้น แล้วกลับถึงสังเกตการหายใจต่อไปนะครับเราสังเกตการหายใจเรื่อยๆนะครับ แน่นอนความคิดความเห็นจะมาเรื่อยๆเหมือนกัน อันนั้นเป็นธรรมชาติของจิตมนุษย์ คิดเรื่องนี้ คิดเรื่องนั้น ทุกคนเป็นแบบนั้นใช่ไหม ทุกคนก็คิดแบบนี้ คิดแบบนั้น ไม่ได้ผิดนะ คิดเรื่องนั้นมันไม่ได้ผิดเราคิดถึงอดีตอนาคตไม่ได้ผิด เราแค่ สังเกตว่ากำลังคิดเรื่องนั้น ปล่อย สติจะมาเองนะครับ แม้ว่าเราคิดเรื่องนั้น1 นาที เมื่อสติมาแล้ว เราจะปล่อยเรื่องนั้น แล้ว หายใจเข้า หายใจออกตามปกตินะครับ เมื่อเราฝึกนั่งสมาธิแบบนี้ มี2ข้อที่สำคัญ 1. ไม่ได้ควบคุมการหายใจ หายใจตามธรรมชาติ แล้ว ไม่ได้ควบคุม ห้ามคิด ถ้าเราคิดก็เป็นปกติ สิ่งที่เราจะเสริมคือ สติ สติหมายถึงว่า สังเกตว่ากำลังคิดเรื่องนั้น ปล่อยเรื่องนั้น แล้วหายใจเข้าลึกๆหน่อย กับในปัจจุบันนะครับ กับการหายใจที่กำลัง เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ หายใจเข้า หายใจออก ง่าย คิดเรื่องไหน สังเกตเรื่องนั้น ปล่อย แล้ว กลับบ้านหมายถึงว่ากับ ในการสังเกตหายใจ เรื่อยๆนะครับ คนส่วนใหญ่จะเชื่อว่า ห้ามคิด ในเวลาที่นั่งสมาธิ แต่ความจริงคือความคิดมาเอง มันไม่ได้ผิดมันมาเองอันนี้เป็นธรรมดามากทุกคนก็รู้ทุกคนรู้ความคิดจะมาเอง แต่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าสติ จะมาเองด้วย นะสติจะมาเอง เราคิดเรื่องนั้น สติจะมาสติจะบอกว่าเอ๊ะไม่ต้องยุ่งกับเรื่องนั้นนะ สังเกตการหายใจอีกนะครับ ก็หายใจ ลึกๆหน่อย โอเคอยู่ในปัจจุบันอีกแล้ว จิตจะไปไปมามา อันนั้นไม่ใช่ผิดอันนั้นธรรมดา การเจริญสติหมายถึงว่าเราจะไปแต่เราจะกลับแล้วๆหน่อย ถ้าเราไปคิดเรื่องนั้น1 นาที ไม่เป็นไรช่างมันปล่อยเรื่องนั้น กลับ ถ้าคุณจะฝึกแบบนี้ ถ้า20 นาทีก็ดีนะ30 นาทีก็ยิ่งดีนะครับ แล้วน้อย20 นาทีน่าจะช่วยได้นะครับคุณจะได้ผลดีนะครับ เราไม่ต้องคาดหวังอะไร แค่ ฝึกแบบนี้ ฝึกแบบนี้ตอนเช้าประมาณ20 นาที ตอนเย็น อีก20 นาที30 นาทีแล้วแต่ใครสะดวกนะครับ เราไม่ต้องบังคับตัวเองที่จะนั่ง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ไม่ต้องแน่นขนาดนั้น ถ้าเราอยาก ปฏิบัติเรารักฝึกจิตต้องการที่จะฝึกจิต แค่นี้ช่วยได้ มากๆทำเกือบทุกวันนะครับตอนเช้าอาจจะเป็น6 โมง7 โมงเช้าแล้วแต่คุณ ตอนเย็น6 โมงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม จะได้ผลดี ถ้าเป็น5 ทุ่มแล้วขอโทษเราจะง่วงเกินไป เราจะง่วงก็ไม่มีสติเลย เชิญดูนะครับ ฝึกแบบนี้เช้าเย็นเช้าเย็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธต่อไป คุณจะเห็นเองว่า สติมามากขึ้น แน่นอน 100% นะครับ 100% คุณจะมีสติ มากขึ้น โชคดีนะครับ ฝึกดีๆนะครับสวัสดีครับ